ป๊าป๊าคะ
อืม
ฉีดยาฆ่าแมลงจะซึมเข้าร่างกายไหม แน่นอนอยู่แล้วว่าการฉีดยาเคมีที่กำจัดแมลงเนี้ยซึมเข้าร่างกายแน่นอน แล้วก็เราก็จะเห็นข่าวหลากหลายเนาะที่แบบความเป็นพิษจากยาฆ่าแมลงทั้งในแบบระยะเฉียบพลันแล้วก็ในระยะเรื้อรัง
อืม
ป๊าเล่าเพิ่มหน่อยค่ะว่าเคยเจอเกษตรกรมาปรึกษาเรื่องนี้ไหมคะ
มีมีมีก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วก็มีเกษตรกรท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็มามาคุยที่บริษัทนี่แหละบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยไปดูสวนที่ระนองหน่อยสวนทุเรียนเพราะเกษตรกรที่นู่นน่ะป่วยเยอะเนื่องจากว่า
หมายถึงตัวเกษตรกรป่วยเหรอคะ
ตัวเกษตรกรป่วย เพราะว่าเขาใช้ยาเคมีมาตลอดก็อยากให้ทางบริษัทไปดูให้หน่อยว่าแนะนำวิธีทำยังไงให้ศัตรูพืชในทุเรียนหายไปแล้วก็ไม่ต้องใช้เคมีมีวิธีการทำไหมเพราะว่าตอนนี้เพื่อนฝูงเขากลุ่มของเขานะอยู่ที่ระนองเนี่ยป่วยเยอะไปถึงเราก็แนะนำว่าตอนนั้นกำลังวิจัยเรื่องนี้พอดีก็อธิบายให้เขาฟังทุกคนดีใจนะดีใจว่าจะไม่ต้องไปยุ่งกับยาเคมีสังเคราะห์แล้วเราก็ทำแปลงสาธิตให้เขาดูก็เห็นผลแล้วทุกคนก็ยินดีจนทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มตรงนั้นน่ะทั้งจปรทั้งอะไรเนินสี่เก้าหนึ่งแถวระนองแถวนั้นน่ะก็ใช้แต่ไอตัวลาทาแมนเทอร์ผมบอกเขาแล้วว่าตอนนั้นงานวิจัยออกมาแล้วว่าตัวลาทาแมนเทอร์เนี่ยความเป็นพิษเฉียบพลันเนี่ยมัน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 สูงมาก
อืม สูงมากแปลว่ามีความปลอดภัยมากนะคะ
เออเพราะฉะนั้นคุณกินเยอะๆถึงจะเป็นพิษมากกว่า ห้าพัน มิลลิกรัมซึ่งนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิชาการทั้งหลายก็บอกว่าปลอดภัยมากมาก
แล้วถ้ายาเคมีแมลงนี่
ๆประมาณหนึ่งร้อยหรือสองร้อยมิลลิกรัมเท่านั้นเองนะเห็นปะ
ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
เยอะมากเป็นสิบเท่าร้อยเท่าอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนใช้แล้วมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาสุขภาพดีแล้วก็ศัตรูพืชก็ถูกกำจัดได้ด้วย
อ๋อโอเค อืมแปลว่าลาแทมแอนเทอร์เนี่ยก็คือความเป็นพิษต่อผู้ใช้งานก็คือต่ำมากใช่ไหมคะป๊าและที่สำคัญก็คือลาแทมแอนเทอร์เนี่ยจะไปกระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองได้
ต่ำมากครับต่ำ อืม
เพื่อต้านทานต่อทางโรคแล้วก็แมลงดังนั้นก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาลองใช้ตัวลาแทมแอนเทอร์กันนะ
ครับ
กำจัดได้ทั้งโรคแล้วก็แมลงแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้งานค่ะ